สวัสดีค่ะทุกคนฝ้ายนะคะ วันนี้ฝ้ายก็มีเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนหน้าขาวใสมาแนะนำกันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะครีมไข่มุกหน้าใสจาก KANGZEN นะคะ จะขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ปกติฝ้ายเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้ครีมอะไรก็แพ้ไปหมดเลยนะคะ แต่ปรากฏว่ามาเจอครีมไข่มุกหน้าใสจาก KANGZEN นะคะฝ้ายได้ลองใช้แล้วก็ไม่แพ้เลยค่ะ แถมยังเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าของเราด้วยนะคะ และทันทีที่ใช้นะคะ ผิวหน้าก็ดูสว่างกระจ่างใสเนียนขึ้นด้วยค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะฝ้ายก็เห็นเพื่อนคนหนึ่งหน้าของเขาใสมากๆเลยฝ้ายก็เลยแบบสงสัย ก็เลยไปถามเพื่อนดูนะคะ ว่าแบบแกใช้อะไรอะทำไมหน้าแกแบบขาว แล้วก็ใสขนาดนี้ เพื่อนมันก็เลยแนะนำมานะคะ ว่าเป็นตัวนี้ค่ะครีมไข่มุกหน้าใสจาก KANGZEN ฝ้ายก็เลยขอยืมไปใช้ดู ปรากฏว่าใช้ดีจริงๆค่ะ หน้าของฝ้ายไม่แห้ง แล้วก็ดูชุ่มชื่น แล้วก็เนียนใสด้วยนะคะ จนตอนนี้ก็ซื้อติดไว้เป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และด้วยที่ฝ้ายเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะหาครีมสักตัวที่จะมาช่วยทำให้ผิวของเรานั้นชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เพราะปกติแล้วอะค่ะฝ้ายเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเลย ไม่ว่าจะใช้ครีมอะไรก็ยังแห้งไปหมดนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์ฝ้ายมากๆที่ทำให้ผิวของฝ้ายชุ่มชื่น แล้วก็เนียนใสเด้งตลอดทั้งวันเลยค่ะ และวิธีใช้ของครีมไข่มุก KANGZEN ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่กระปุกเดียวก็ใช้แทนครีมบำรุง ครีมกันแดด และครีมรองพื้นได้เลยค่ะ และหลังจากที่ลงครีมตัวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องทาแป้งทับเลยค่ะ เราสามารถแต่งหน้าลงเมคอัพของเราได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครีมไข่มุกหน้าใสของ KANGZEN เนื้อครีมมีลักษณะที่เป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้ค่ะ วิธีใช้วอร์มครีมบนหลังมือของเรา จากนั้นแต้มครีมไปที่บนผิวหน้าของเราเป็น 5 จุดนะคะ และค่อยๆใช้มือของเราตบครีมเพื่อให้ครีมซึมเข้าสู่ผิวค่ะ ซึ่งครีมไข่มุกตัวนี้นะคะ จะซึมลงใต้ผิวของเราได้ไวมากๆ พร้อมปรับผิวให้เรียบเนียนไม่ทิ้งคราบไม่อุดตัน ลดใบหน้าที่หมองคล้ำทำให้เรามั่นใจค่ะ จากนั้นเราสามารถ ลงเมคอัพของเราต่อได้เลยทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องทาแป้งเลยค่ะ ครีมไข่มุกหน้าใสตัวนี้นะคะ นอกจากจะเพิ่มความกระจ่างใสแล้ว ยังทำให้ผิวของเราชุ่มชื่น และเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิว พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดดค่ะ ตัวนี้สามารถใช้ได้บ่อยตามความต้องการเลยนะคะ โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะ อย่างที่บอกไปเหมาะกับทุกสภาพผิว เพราะมีส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวของฝ้ายก็เนียนใสเด้งแบบนี้ไปตลอดทั้งวันค่ะ
ก็หลังจากที่ฝ้ายได้ลองใช้ครีมไข่มุกหน้าใสจาก KANGZEN แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า หน้าใสขึ้นมากๆ แล้วก็ตัวครีมเนี่ยบางเบามากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะยังเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เนื้อครีมนั้น ซึมเข้าผิวง่ายมากๆ และไวมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานเลยนะคะ เราสามารถลงเมคอัพของเราต่อได้เลยค่ะ ซึ่งพอใช้ไป 1 สัปดาห์นะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเริ่มเนียนขึ้นค่ะ และพอใช้ไป 1 เดือนนะคะ ก็เริ่มเห็นผลชัดขึ้นค่ะ หน้าเริ่มเนียนใสขึ้น และขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับใครที่หน้าแห้งและผิวแพ้ง่ายเหมือนฝ้ายนะคะฝ้ายก็ขอแนะนำตัวนี้ไว้เลยนะคะครีมไข่มุกหน้าใสจาก KANGZEN ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับครีมไข่มุกหน้าใสจาก KANGZEN นะคะ บ๊ายบายค่ะ